มาเราจะมาเปิดกาชามันนี่แต่มันสุ่มตังค์นะเราอยากรู้ว่ามีเท่าไหร่ก็เรามาลองเปิดกัน มา
สามร้อยห้าร้อยพันหนึ่ง สองหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสูงสุด
อ่ะคุณไม่ไปเล่นแล้ววะ
เขาอะมีคนมาขายเยอะ
ไม่เล่นแล้วอ่ะ
แต่เขา
ไม่ไร
ราคาหรือเปล่า
โตไง
ก็เลยยังไม่เอา
อ๋อไม่มีตังค์แล้วโดนไปสองหมื่นตึงๆอ่ะ
ก็ผมบอกให้คุณบักคุณลิลองไปเทคอะ
ก็อยากลองเทคดูอ่ะไม่รู้มันจะเสียสองหมื่นนะ
คุณไม่ดูราคาเขาเลยตอนคุณเทคอะ
ไอ้จีจูกดไปงั้นเลยกดทะกด enter ไปเลยไม่ดูราคา
ได้กันเท่าไหร่นะ
เสียเต็มเต็ม
สามแสนเลยเหรอ เราเปิดทีเดียวหมด
ไปเลย
เราเปิด
หิวเงินจัดเลย
โอ้
ผมได้แสนนิด
โอ้โห
อาคาร่าที่เดิมเด้อ
ไปครับไป
ครับ
ไปครับไป
ครับ
<laughs> ติดสงสัยติดโต๊ะติดโต๊ะ
Michael เราเปิดหมดเลยดีไหมวะ
แล้วแต่เพื่อนเอาไงเปิดหมดเลยวะล่ะ
เอาไงดีวะเขาเปิดหมดเลยเขาได้สามแสนเลยอะ
เปิดเปิดไปหมดเลยอาจจะดีกว่าก็ได้นะ
เออ
ก็น่าจะไม่เกี่ยวกับคนที่ไม่อยู่
เนี่ยมันตอนนั้นหน้าตู้มีสิบคนเขาก็ให้มาคนคนละห้าสิบอ่ะห้าร้อยลูก คนที่อยู่หน้าตู้จะไม่ได้
แล้วมันมีสีน้ำตาลด้วยเพื่อน
ฮะ
มีสีน้ำตาลด้วย
ไม่ได้สีทองเลยเพื่อนโอ้ได้หมดเลย
อยากได้สีทองอยู่เดี๋ยวมึงดูชื่อกูขึ้นเลยเพื่อน เท่ๆเลยเพื่อนเอาแบบช็อตเท่ๆเลยอะ
ใส่สูทกันดังโบ้
เก็บไว้ให้หน่อยได้ไหม เก็บไว้ให้หนูหน่อยหนูรัก
โอ้โหมันเลยสีม่วงมา ช่องเดียว
คือหกสิบใช่ไหมครับ
หกสิบลูก
สรุปหกสิบป่ะเพื่อน
ขอสีทองสองรอบได้ไหม
น้ำตาไหล คือหนูเข้าเวรทุกวันแล้วก็แบบหลัง
ไปนอนขอนอนขอนอนละ
หนูฝากไว้ดาวินก็ได้ ดาวินดาวินเก็บไว้
ขอสีทองสักสี่รอบได้ไหม โอ้ยมันผ่านไปแล้วมันวิ่งผ่านไปเส้นนึง
มันไม่เฉียดเลยเนี่ยมันผ่านอย่างเดียวมันไม่เฉียดเลยเนี่ย
มาลุ้นกันมึงกับกูชื่อใครจะขึ้นก่อน
ใช่เราขึ้นไปดูสิเราจะหลงทางนะโมเดล
ได้สูง
โอ้ย
ว้าว แล้วน่าจะจะไม่มีเงินเดือนหรอเนี่ย พี่ อันนี้มัน
ครับ อะไรอ่ะ
โอ้โหเขียวของกู
เอือ
ห้องเชือดหมูใช่ไหม
น่ากลัวว่ะ ใช่
เฮียกูเปิดมาสามสิบลูกแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยสีทองเลย
ชอบอ่ะ
เออดี ทีเดียวหมดจะดีกว่าเปล่าวะ
ได้แค่เฉียดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
ไหมครับแบบว่าเป็น
เกาะมันใช้อะไรครับบ้านนะครับมันใช้อะไรบ้าง
ได้แต่เหลืออีกสี่สิบลูกวันเนี้ยตอนนี้
เงินแดงกันเลย
มึงได้มากี่ลูกหกสิบป่ะ
มีอะไรบ้าง
ได้หกสิบไง
ไม่ใช่
นี่เจ็ดสิบหกมั้งจำได้อยู่ โอ้โหสามร้อยแก
เอ่อ ไม่ได้ครับหาทางกลับไม่เจอ
เปิดว่าได้น้อยกว่ามึงแน่ๆตังค์อะ
เฮ้ยเยอะกว่า
โมเดลหลงทางเหรอ
ยังไม่
ผมไม่รู้กลับบ้านเลยพี่เขาก็ไม่รู้จะรู้ ขออนุญาตไม่ขึ้นไปต่อนะครับ
ไอ้กูได้หมื่นหนึ่งด้วยเพื่อน
เดี๋ยวหลงทาง
หมื่นหนึ่งได้ครั้งเดียว
กูได้มาครั้งนึงเนี่ย แล้วก็ห้าร้อย
โอ้มันเริ่มต้นตั้งแต่ห้าหมื่นเลยวะ
อืม
ใครมาแครอทไหมอ่ะ
เออเออขออนุญาตเปิดเปิด
ใครมาไหม
เปิด
เยอะมาก
วินให้คุณดูได้ค่ะ
รอคันชมพูชมพูอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยไม่ได้ห่วงกันเลยมันห่วงห่วงแต่รถหนู
มันไม่โดนสีทองสักทีวะ
เออเพื่อนสีม่วงยังยากเลยเนี่ย
สีม่วงก็โดนไปสองที
วินรับเละไปสามแสน
ใครมาไหมมันทำไมอยู่แต่กา
โอ้โห ลงแต่สีขาวๆอ่ะเพื่อน
<laughs> เหมือนกูเลยห้าร้อยห้าร้อย กูขอชื่อกูห้าหมื่นโกโก้สักทีหนึ่งดิเฮ้ย
โอ้โหช่องเดียวเพื่อน
<laughs> เหี้ยห้าหมื่นห้าหมื่น โอ้ยเหี้ยกูลง
ขนมอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ผ่านไปอีก
สีม่วง
อยู่นี่ไงเจ๊
แล้วเพื่อน
ไปฝากตังค์พี่เจ๊ของ
เลยไปอีกสามช่อง
ในรถแป๊บ อุตส่าห์ไปขอ
ขออันหนึงก็ได้ยังดีวะ
แลกเขามาได้นะ
คือขึ้นมาอยู่ชั้นสองแล้วก็ไม่มี
สองพัน เหลือยี่สิบเจ็ดลูก
โอเค
ยี่สิบ
แนะนำนะครับใครที่ยังไม่กินครับ
โอ้โหกูวิ่งผ่านไปอีกแล้ว
อย่าขึ้นชั้นสอง
ไม่มีใครคนเดียว
ชิปแปด
ออกมาได้แล้วครับ ต้องวิ่งออกทางบันได
อย่าขึ้นชั้นสอง เพชรฟ้าอยากได้เพชรฟ้า
ตกใจคิดว่าชื่อมึงไง
ผมขายสาม
ไม่เอามีจับ
เศร้านะ
เอาทั้งนั้นอ่ะเอาลูกเอามา
อ่ะไม่มีเพชรฟ้าแหละหมด
เอ้าเอ้าอะไรอ่ะ
สีม่วงไปช่อง กูหยุดมาดูตังค์เพิ่งเจ็ดหมื่นเองเพื่อน เจ็ดหมื่นเองเหรอเพื่อน
ต้องเล่นไหมอ่ะ
ไม่มีใครไปครับ
หนูมาแล้วหนูมาแล้วหนูมีอะไรให้ดู
คิดว่าเป็นสีทองด้วยไอ้สัส
ผ่านกูไปอีกแล้ว
ได้ยังเพื่อนสีทองอะ
ยัง ได้เหรอ
ยัง โอ้โหสีม่วงอีกนิดเดียวเหลือกี่ลูกละ น้อยก็ยังมีตังต่อทุนไว้เพื่อน
จะหมดแล้วเหรอ
ยังอะเหลืออีกสิบลูกมั้ง
ไปแล้วครับ
เหลืออีกสิบเอ็ด
ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไป โอ้ยต้องวิ่งนะ
หนูน่ารักไหม
โอ้โหอีกสองช่อง
<laughs>
หนูน่ารักไหม
ต่อสักอันไม่ได้ไงเนี่ย โอ้ยอีกสองช่องอีกแล้ว
โอ้โหไอ้ลิฟอีกครึ่งช่อง
เออ ใช่
อีกครึ่งช่อง
สามร้อยอีกแล้ว เหลืออีกสิบกว่าลูกเองเพื่อน โอ้
กูเหลือหกละเหลือหกละกู
พันเดียว
โอ้โหช่องเดียวเองเพื่อนช่องเดียวสองแถวอะ
เออดี
ไม่ได้ห่วงอะไรเลยเว้ยรีบไปละคร
ห้าร้อย เหลือเก้าลูกแล้วเนี่ย
เหลือลูกละ ได้แล้วไอ้สัตว์ ภาวนาให้มึงได้ไว้เพื่อน ศรัทธาจงอยู่กับมึงเว้ย
โอ้ โอ้สองพันเนี่ย อีกแปดลูก
สามร้อย
หายแล้วหายแล้ว
หมดละ
ห้าร้อย อีกเจ็ดลูก
โอเคครับหมดแล้วครับผมก็ไม่ได้อะไรเลยครับผมไม่ได้เงินห้าหมื่น โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ